เพราะการขนส่งเนี่ยค่าน้ำมันเป็นปัจจัยหลักในการที่จะทำให้กำไรหรือขาดทุน เราก็สามารถลดค่าน้ำมันได้ 460,000 บาท มีแนวโน้มในเรื่องของการที่จะลดน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปได้อีก บริษัทเราชื่อบริษัท แปซิฟิค โลจิสติกส์ โปร จำกัด Under บริษัท JWD Group ในตลาดหลักทรัพย์ เราให้บริการขนส่งสินค้าเกษตร สินค้าอาหาร และผลิตภัณฑ์ยา เพราะการขนส่งเนี่ยค่าน้ำมันเป็นปัจจัยหลักในการที่จะทำให้กำไรหรือขาดทุน การอนุรักษ์พลังงานเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรองในอดีต เพราะเรามองเรื่องของต้นทุนเป็นหลักก่อน แต่ถ้าเรามองเรื่องของต้นทุนพร้อมกับอนุรักษ์พลังงานแล้วเนี่ยเราคงต้องมุ่งมั่นในการที่จะทำอย่างไรในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ในส่วนของเทคโนโลยีของบริษัท แปซิฟิค โลจิสติกส์ โปร เรามีเรื่องของตัว GPS ช่วยในการควบคุมและลดต้นทุนค่าพลังงานต่างๆ ตัว GPS ตัวแรกเนี่ยเป็นเรื่องของภาพรวมที่เราเห็นในเรื่องของรถที่วิ่งงานอยู่ เนื่องจากเรามีรถที่ประจำอยู่ทั้งหมด 3 ไซต์ รวมถึงการใช้ความเร็วเกินหรือเปล่า เราจะได้มีการมอนิเตอร์และสามารถ alert ไปที่คนรถได้ เพราะเรามีเกณฑ์กำหนดในการใช้ค่าพลังงานน้ำมันของแต่ละคัน สินค้าโดยส่วนใหญ่เกือบ 90% เนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิ เทคโนโลยีที่เรานำมาใช้ใน GPS ตัวนี้จะบ่งชี้ถึงเรื่องอุณหภูมิ คันนี้คือลบ 20 องศานะครับ เรายังมีเซ็นเซอร์ที่เราติดตั้งไว้ กรณีถ้ามีการเปิดประตู ซึ่งอุณหภูมิภายนอกจะมีเข้าไปในภายในเนี่ย มันจะทำให้สินค้าเสียหายได้ เราก็จะมีตัวบ่งชี้ตรงนี้อยู่ ก็รักษาอุณหภูมิได้ตามที่ลูกค้าต้องการ นี้เป็นภาพรวมของการสตาร์ทรถติดไว้หรือดับเครื่อง สิ่งที่เรา concern มากที่สุดเรื่องของตัวการติดเครื่องยนต์ไว้ เราก็จะได้สอบถามคนรถได้ว่าเกิดจากอะไรบ้าง เนื่องจากเรามีการควบคุมต้นทุน ก็เป็นเรื่องของการ job งานต่างๆ เป็นการลดการ backhaul ศูนย์เปล่าในการขนส่ง ทางคนมอนิเตอร์เองเนี่ยก็จะสามารถแจ้งไปที่คนรถ รถคันไหนว่าง แล้วอยู่ในเส้นทางของลูกค้ารายนั้นไหม ทำให้เราสามารถ save cost ตัวนี้ได้ ลดเรื่องของรถเที่ยวเปล่าลง เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของตัว safety เอง เรามีติดกล้องหน้ารถทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถ ก็อันนี้เป็นเรื่องของภาพรวมทั้งหมดที่เรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้กับตัวบริษัท แปซิฟิค โลจิสติกส์ โปร
ปีที่แล้วเราก็สามารถลดค่าน้ำมันได้ 460,000 บาทนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มในเรื่องของการที่จะลดน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปได้อีกในระดับที่อาจจะเป็น percentage ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องขอบคุณทีมงานของทางบริษัทเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือในหน่วยงานที่ให้รางวัลกับเรานะครับ ที่เรามีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาการประหยัดพลังงานของทางบริษัทให้มันดีขึ้นกว่าในอดีต ความภูมิใจที่เราได้รับรางวัลจากการประกวด Thailand Energy Award และ Asian Energy Award เป็นรางวัลที่เราได้รับครั้งแรกก็มีความภูมิใจ เราคิดว่าเราเดินมาถูกทางในการที่ทำให้เราได้รางวัลตรงจุดนี้นะครับซึ่งรางวัลพวกนี้เนี่ยไม่ใช่รางวัลที่เราได้มาด้วยความมุ่งมั่นอย่างเดียว เราต้องมีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาตรงนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องยึดมั่นในอนาคตต่อไป เราคงต้องรักษามาตรฐานให้ดีขึ้นมากกว่านี้ ต้องพัฒนาในเรื่องของตัวรถเอง ปัจจุบันเราเองมีรถ4ล้อเป็นระบบไฮบริดเป็นระบบที่ใช้แล้วคอยเย็น แล้วก็เป็นแผ่นเพจตรงนี้จะทำให้อุณหภูมิของการรักษาตัวสินค้าที่เราขนส่งให้ถึงมือลูกค้าเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างดี แต่เราใช้พลังงานที่ค่อนข้างน้อย และในส่วนของตัวรถ 10 ล้อ หรือรถ 6 ล้อ ก็เช่นกันเราคงต้องหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อพัฒนาในส่วนของการให้รถของเราเองเนี่ยใช้พลังงานให้น้อยลงโดยที่ไม่มีปัญหากับการขนส่งสินค้าถึงมือลูกค้าโดยอย่างดีนะครับ ฝากถึงผู้ประกอบการทุกท่าน สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะอาจจะยังไม่ดีพอ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เราลองมาพิจารณาดูว่าเราสามารถทำอย่างไร เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต การใช้พลังงานทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนของการขนส่ง แล้วก็มีสิ่งที่มันปล่อยออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ต่างๆ ที่ทำให้โลกร้อน วันนี้เราก็คงต้องช่วยกัน และหวังว่าทุกท่านคงอยากจะศึกษาข้อมูลต่างๆ ในการที่จะพัฒนาในตัวการขนส่งให้มันมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นไป